กราบสวัสดีครับ แฟนเพจมอมประนอมทุกท่านนะครับ อยู่กับป้อมประนอมไร้ยามเช้าทักทายกันยามเช้าแบบนี้นะครับก็ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สี่ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกากับอีก สามนาที ตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ สถานที่แห่งหนึ่งนะครับถนน เงียบมากครับ <laughs> อ่ะใครที่ว่างๆก็มาพูดคุยกันนะครับวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องถ้ามีกฎหมาย จราจรใหม่ เพิ่มการตรวจของเสีย ในร่างกายของเราเนี่ย เพิ่มขึ้นมาก็คือตรวจของเสียก็คือปัสสาวะแบบนี้นะครับเรา อืมมันเป็นข้อคิดนะผมไปดูข่าวนะครับจากช่องไทย พี บี เอส น่าประมาณนี้นะครับให้เครดิตเขานะครับผมได้ดูประมาณ ไม่ ไม่กี่วันนะครับออกมาว่ากฎหมายใหม่สวัสดีครับคุณเล็กโพอ่องแล้วก็ พี่สมพรนะครับกฎหมายใหม่ออกมาเนี่ยเปิดช่องว่างในมุมมองของประชาชนนะครับเปิดช่องว่างให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตรวจ ก็คือตรวจของเสียก็คือสารนะครับปัสสาวะแบบนี้นะครับเพิ่มเข้ามาถ้าเพิ่มเข้ามาจากที่ผมดูข่าวเมื่อกี้นี้นะครับ จากช่องไทย พี บี เอส นะครับก็โอ้โหผมว่าหนักนะประชาชน ในมุมมองของผมนะถือว่า ละเมิดนะครับผมว่าประชาชนต้องถูกละเมิดเรื่องสิทธินะครับในการเดินทางเยอะแยะไปหมดเพราะว่าด่านทุกวันนี้มันเยอะนะครับ ด่านมันเยอะมาก เยอะ จนไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ นะก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าเขาตั้งเพื่ออะไรนะครับผมไม่ได้ไปบอกว่าเขาตั้งเพื่อรีดไถนะก็ลองเอาไปพิจารณาเองแล้วกันนะครับเดี๋ยวพวกโลกสวยนะครับเข้ามาด่า <laughs> นะ เออมัน คือกฎหมายนะครับ เขาเพิ่มได้ เยอะแยะไปหมดนะครับยกเว้นนะครับถามว่า นะควรที่โอเคนะถ้ามันมีกฎหมายจราจรใหม่ออกมานะครับการ สามารถที่จะมาตรวจมันก็มันก็ไปพ่วงกับการตรวจสารเสพติดนะครับเอามาถ้ามันเป็นกฎหมายออกมาใหม่นะครับสบายเลยนะครับงานนี้ผมบอกเลยว่าตำรวจนะครับทุกด่านนะครับกฎหมายเกี่ยวกับจราจรเนี่ยโอ้ถูกละเมิดเยอะแยะไปหมดนะครับผมว่าถ้ากฎหมายนี้ออกมาผมก็ไม่รู้ว่ามันออกมาก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผมเห็นว่าทาง พี ที เอส เขา ยื่นครม.หรืออะไรประมาณนี้นะโอ้โหผมว่าบันเทิงเลยงานนี้นะ เออจริง <laughs> มันจะผ่านวันไหนอันนี้ยังไม่ทราบนะครับถ้าผ่านออกมาโอ้โหสบายเลยครับ หวานเจี๊ยบบอกเลยครับหวานเจี๊ยบงานนี้หวานเจี๊ยบแน่นอน เออรวยกันนะครับไม่ต้องไปทำอาชีพอื่นหรอกครับมาเป็น ไปเรียนเป็นตำรวจดีกว่านะบอกลูกหลานเรียนตำรวจดีกว่าเป็นอาชีพตั้งด่านดีกว่านะครับ ผมไม่ได้บอกว่าเออ ตั้งด่านแล้วรวยนะก็ไปคิดเอา ทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะครับ ว่าตั้งด่านเพื่ออะไรนะครับแสวงหาเพื่ออะไรออกกฎหมายอย่างนี้มาเพื่ออะไรนะครับสิ่งที่พวกคุณนะครับทำนะ ทำไมไม่ไปเพิ่มนะครับเพิ่มอัตราโทษนู่นอัตราโทษนี่คนที่เขานะครับ มันเยอะแยะไปหมดมันมีประเทศไหนบ้างครับที่ทำแบบนี้นะ มีไหม เอามาให้ดูหน่อยครับผมสอบถามนะครับคนที่อยู่ต่างประเทศผมไปส่ง อ่าลูกค้าเขาไม่มีหรอกครับนะมาตั้งด่านแบบเหมือนบ้านเราแบบนี้ ไม่มี นะออกกฎหมายอะไรแบบนี้ โอ้มันสุดยอดจริงๆนะครับทุกวันนี้ คนไทยผมไม่รู้ว่าเออแบบถ้ามันผ่านได้ก็ไม่รู้ว่า เราจะมีสสมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อืม จริงๆมันต้องควรที่จะออกกฎหมายนะครับเพิ่มไปอีกเลย ให้สามารถประชาชนเนี่ย นะครับล่อซื้อได้กับกลุ่มที่ตำรวจที่เรียกรับเนี่ยเรียกรับเงินหรืออะไรแบบนี้เพิ่มโทษนะครับ เพิ่มโทษไปเลยอย่านะครับ โอ้โหเล่นงานประชาชนอยู่ฝ่ายเดียว นะครับใช้กฎหมายบังคับ ก็อย่างที่เมื่อคืนนี้เห็นไหมครับ ทางพี่ชนะชาติลงไปนะครับ ลงไปที่ด่านน่าจะเป็นด่านตรวจอะไรประมาณ บังคับใช้กฎหมายกับประชาชนนำรถที่ไม่นะครับแสดง ที่เสียภาษีนะครับออกมาแบบนี้นะมันคืออะไรครับคุณเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะควรที่จะ บังคับใช้กฎหมายให้มันเท่าเทียมกันไม่ใช่แบบตัวเองทำเอารถที่ไม่ ไม่ติดหรือไม่รู้ว่าต่อหรือไม่นะแต่มันแสดงบอกอยู่แล้วว่ามันไม่ มันปีหกหกนะครับอันนี้มันปีหกเจ็ด ถ้าเป็นประชาชนล่ะนะมันอายไหมต้องมันอายคือคุณอายไหมเอาต้องถามจริงๆว่าคุณเป็นข้าราชการนะรถมันบินมาไม่ได้คุณต้องใช้เท้านะครับเหยียบมันมาแล้วก็ใช้มือนะครับจับพวงมาลัยออกมามันอยู่ดีๆมันเหาะมาคงเป็นไปไม่ได้ครับ นะอายนะอายชาวบ้านเขา ตรวจจับผิดชาวบ้านมันต้องทำตัวให้สะอาดก่อน นะเวลา เวลาออกไปแบบนี้พวกมึงก็นะต้องใช้คำว่าพวกมึงแล้วกัน ไม่พอใจหาว่าเขาไปป่วนบ้างอะไรบ้างแบบนี้ ทีกับประชาชนนี่มันโคตรเก่งนะครับ เอาทุกเรื่อง จับทุกเรื่อง เพิ่มทุกเรื่องยกเว้นพวกพ้องตัวเองกฎหมายนี่ออกมากันดีจัง นะครับบังคับใช้กับประชาชน มันมัน ผมว่าประเทศเราผมว่ามันไปกันใหญ่แล้วนะครับมันมัน ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับผมเห็นข่าวนะครับออกมาแบบนี้ นะ ก็ต้องขอบคุณนะครับช่องนะครับ ไทย พี บี เอส นะครับที่ออกมาผมก็ดูนะช่องทาง YouTube ของเราเมื่อกี้นี้โอ้โอออกมาบันเทิงเลยนะครับ นะ ตรวจ เอาไปเอามานะตอนนี้นะถ้ามันถ้ามันผ่านนะ คุณจะได้เห็นแบบ เจ้าที่ตำรวจแบบยืนประชาชนยืนโด่ข้างทางหรือแบบนี้นะครับมัน ถ้ามัน ถ้ามัน มันเพิ่มได้มันผมว่ามันความคิดนะของผม มันคงไม่เพิ่มอะไรเยอะแยะแบบ ส่วนที่ประชาชนมันจะได้เสีย นะ การตรวจคุณมีห้องน้ำไหมหรืออะไรประมาณนี้อันนี้เราไม่ไม่รู้นะถ้ามันออกมายังไงเดี๋ยว ให้มันชัดเจนกว่าครับว่ากฎหมายเนี่ยมันออกมายังไงเดี๋ยวมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่า เออประชาชนแต่แต่แต่ในมุมของผมนะถ้ากฎหมายนี้ออกมาประชาชนได้ถูกละเมิดนะครับเยอะแยะไปหมดเฮ้ย คืออยากตรวจใครมันก็คงจะนะ มันตรวจได้เลย แบบนี้มัน สิทธิเสรีภาพของเรานะครับผมว่าโอ้ ไม่น่าจะเหลือหรอกครับนะความเป็นมนุษย์ของเรานะ เวลาเราเราไม่ตรวจหรือไม่เป่า ตำรวจก็บอกสันนิษฐานเลยนะครับ สันนิษฐานว่าเราเมาแล้วขับแบบนี้นะครับไม่รู้อ่ะเขาบอกให้ตรวจคุณไม่ตรวจก็สันนิษฐานเลย ไอ้แบบเนี้ย โอ้ ผมว่าชิบหายนะครับ <laughs> นะ โอ้อยู่ลำบากครับบอกเลยนะครับสวัสดีครับพี่ธนาพล สวัสดีพี่ ธินกรนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับถ้ากฎหมายเนี่ยออกมากฎหมายใหม่จราจรใหม่เพิ่มนะครับการตรวจของเสียนะครับนี่ครับ ถ้าเขาเพิ่มมามันก็ตรวจได้แบบนะครบวงจร ควบตรวจสุขภาพดีกว่านะตั้งเลยนะทุกๆคนแบบ ตั้งเป็นด่านเลยเอาแบบตั้งเป็นด่านแบบให้คนแบบอันนี้เลย คือผม นะกฎหมายนี้ออกมาผมว่าผมเสียใจนะ ประชาชนจะถูกแบบ รังแกเยอะนะบอกตรงๆเลย นะครับถูกรังแกเยอะแน่นอนนะครับจากเจ้าหน้าที่รัฐที่นอกรีดนอกแถวนะครับ มันควรที่จะปรับปรุงนะครับปรับปรุงแบบ อ่าปรับกฎหมายนะครับในเมื่อคุณปรับประชาชนนะครับปรับกฎหมาย ด้านประชาชนประชาชนควรที่จะนะด้านตำรวจที่นอกรีดนอกแถวควรที่จะปรับบ้างนะครับ นะคุณว่ายังไงครับมันควรที่จะปรับไหม ผมผมว่ามันควรที่จะปรับเพิ่มโทษหรืออัตราโทษที่มันสูงขึ้น นะ มันดีกว่าไอ้แบบเนี้ย แต่ผมคิดว่าเขาไม่ปรับหรอกนะครับผมผม คงไม่เพิ่มหรืออะไรถ้าล่อซื้อนะผมบอกว่าคุกไม่มีที่อยู่ นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจคงโดนล่อซื้อถ้าจุดไหนที่บอกว่าเอออย่างอ่ะปปปแบบนี้นะข้าราชการที่เนี่ย ไปล่อซื้อกันบ้างจับกุมมาผมอยากให้ทำแบบนั้นไม่ใช่พอเป็นฝ่ายตำรวจคุณเคยเคยเจอไหม อ่านายกอบตจับกันเออไอเนี่ยมันเรียกรับซื้อวางแผนกันล่อซื้อเอาแบบเนี้ยเอากฎหมายแบบเนี้ย รู้ว่าไอ้ด่านพวกเนี้ยไอ้กลุ่มไอ้พวกโจรในเครื่องแบบพวกเนี้ย เนี่ยโดยเฉพาะ ไอ้เจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่ หัวหน้าด่านเนี่ยไอ้ชุดเนี่ยมันชอบรีดเงินประชาชนตั้งชีตั้งด่านตรวจฉีรีดไถประชาชนล่อซื้อครับ ล่อซื้อเขา ประชาชนสามารถล่อล่อซื้อได้ นะนะครับมันถึงจะแบบนะ เท่าเทียมกัน เพิ่มอัตราโทษหรือ อ่ะติดคุกเลยสักไม่ประหารชีวิตก็ได้นะครับ ติดคุกสัก ตลอดชีวิตก็ได้แบบนี้นะครับให้แบบ คือสร้างคุกไว้ลอยพวกนี้นะครับบุคคลเหล่านี้ นะให้มันให้มันเกรงกลัวกฎหมาย ไอ้แบบเนี้ย ถามว่าผม นะมามามาพูดถึงแบบนี้เขาเขาทำไหมผมว่าเขาไม่ทำหรอกนะ ไม่ทำหรอกเพราะมันเสียผลประโยชน์ไง ทำทุกวันนี้แบบ มีแต่ผลประโยชน์นะครับเยอะแยะไปหมด มีด่านกันนะครับออก แทนที่จะไปโฟกัสอยู่ที่เรื่องที่มันประชาชนที่ เดือดร้อน เหนื่อยใจนะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่นะครับทุกคนนะครับสวัสดีครับ